สวัสดีครับทุกเพื่อนทุกคนเลยนะเจอกับผมอีกนะครับผมเทลินะวันนี้วันนี้ก็มีเพื่อนโทรมานะเพื่อนโทรมาบอกว่าไอ้เพื่อนกินขา้าวยังยังเลยนะบอกว่ามาดินี่เขาทำซุกี้กินกันนะครับวันนี้เออแล้วตั้ยังงี้ซุกี้เลาสาร้าเลยดิเนี่ยตันหิ้งกุนีเนี่ยรู้นาร์สุดยอดรู้ซุกี้เลาสร้างสร้างเราจุดนกขอ่อย้าวที่ไม่ซรางอีหลาเราเปล่าเราเปลาจะไม่ซราดิ ตอเบ้ดีมาิมาสุกิลซาอ้เลยสกิลซ่าเอ้ก่อนหน้ากว่าสเลยอัตเบ้ดีมา้ามาเชิดอนี้อัตเบ้ทสุกิจีทรสิมาสุกิตัวซายเอาโอเคตัวยาวไปกันเลยกำลังไปนะวมย์ตเมยมาวเตัวยสุกิตัวซ้ายมกว่าสุกิมึงกม่ตัวนาร ดูเข้าคามิยะวิ่งดูเข้าคามิยะฮัลโหลโอ๋ไหนมาสุกิอ่ะมากินสุกิไงนี่ผมมากินสุกินะวันนี้ฮะเออนี่มาอยี่มาอันล่ะอี่ม่านี่สุกิสุกิสุกิมาอันล่ะเลโก้ย่าเลโก้เอาวันนี้เรามากินสุกิห้องเพื่อนนี่นี่ พี่สาวพี่สาวาว้าวตาจ้ตาจดูฟังฟัด,ดูเฮ้ยพวกมาดูเลยเออโอเคมากินสุกี้ห้องเพื่อนเล้นี้อโอ้โหวันนี้มีสุกี้มีน้ำชาด้วยวรอก็ดีเลยอส่น้ำชาจริงมีน้ำชาด้วยไหมชาใส่น้ำแข็งเออดูนี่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 สุกี้แข็งน้ำแข็งโอ้วั เอาไวสุกี้าที่ชานเหอนี่เต้าเวลุสนนี่น้ำชาวาตะปูเปีน้ำชาเออประมาณชีอะไรน้องกะเท้าเวนก็าใหสุกี้เวน้ำชาปูเปีย่ชิ่วอ่ะยาเยอ๋อชิ่วๆเละสองยาเนียมาเจนชิชูเลยเอ้ากูไ้ที่มาบุญงูมาสุกี้ฮูมาเราฮูมาอคุลัีเนยโอ้กูกคุณล่ะสูราเวยารอมซีโรูมาเนี่ยไปไห

เมดาเมดาเน้อนะเมดาสึกไปยานะพุกพุกพุกวะแลอยู่เยพุกกัวแลเนาะอ่าหน่อยมามาโอ๋เลยวะไม่ๆๆอย่าเรียกไอ้เจียวเลยเอเจียวอานันดาอย่าไอ้เจียวเลยเลยๆเจียวเลยตันโนเนี่ยเหรอทําใจทําไงทําใจสิแลเมเจี้ยห่าอยู่อยู่เสี่ยวบ้าแลเจียวเจียวเจียวไม่อยากละค่าเจียวอยากเมียเจี้ยอ่ะปะซอนปะซอนสวยอีตะบี้ยะแม่น่ะ